ช้กันแดดอย่างเดียวเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราสามารถป้องกันรังสี UVA UVB ใช่ไหมคะนะแต่ว่าจริงๆอะค่ะมันไม่ได้มีแค่รังสี UVA และ UVB นะคะที่มันทำร้ายผิวของเพื่อนๆนะคะ มันยังมีรังสี blue light นะคะหรือแสงสีฟ้าซึ่งมันมากับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอุปกรณ์แบบดิจิตอลต่างๆอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆพวก แสงไฟหลอดไฟนะคะแสงไฟ ไฟจาก หลอด LED โอ้ทุกมันมาหมดเลยนะคะหน้าจอทีวีหน้าจอมือถือนะคะหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอ iPad มีหมดแสงตัวนี้จะมีหมดนะคะแล้วแสงตัวนี้น่ากลัวมากๆน่ากลัวตรงไหนนะคะเพื่อนๆรู้หรือไม่คะว่าแสงสีฟ้าเป็นตัวการสำคัญนะคะที่ทำให้ผิวของเราแก่เร็วนะคะผิวมีริ้วรอยหมองคล้ำจุดด่างดำฝ้ากระอันตรายยิ่งกว่ารังสี UVA และ UVB อีกนั่นแหละค่ะคือที่มาที่ทำไมครูวรรณถึงอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองทานวิตามิน ที่มันสามารถกันแดดได้หรือ